สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขออนุญาตนะฮะ มาถ่ายฮะวันนี้มีกล้วยเริ่มแตกหน่อแล้วฮะ น่าจะประมาณ7-8 เดือนนะครับเดี๋ยวผมถ้าหลายท่านมาดูคลิปก็จะย้อนดูได้ว่านะครับว่า ความสวย หรือต้นไม้ที่สวยฮะแล้วก็ มันเริ่มแตกหน่อนะฮะโซนนี้ของ ที่ทำก่อนที่ทำโคกหนองนาก็ประมาณเกือบ ปีกว่าๆนะครับเนี่ยประมาณปีกว่าทางนู้นก็จะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะเอาตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เกือบปีเกือบ2 ปีแล้วนะตรงนี้นะโซนตรงนี้นะ แต่ข้างๆเนี้ยน่าจะประมาณ ให้ประมาณ7 เดือน 8 เดือนแล้วครับ8 เดือนนะฮะ เพราะว่าโคกนาผมทำวันที่17 มีนาครับ เป็นวันเกิดของอาจารย์ยักษ์พอดีมันดวง เป๊ะๆเลยไม่น่าเชื่อฮะ วันเกิดของอาจารย์ยักษ์พอดีเลย17 มีนาผมเริ่มขุด17นะครับ ก็ถือว่า ผมไม่ได้คิดว่ามันจะตรงกับอาจารย์ยักษ์พอดี ก็ถือเป็นเรื่องงามยามดีโดยไม่ได้คิดนะครับ <laughs> นะสุดยอดครับนะนี่เดี๋ยว วันไหนสักวันคงจะมี อาจารย์ยักษ์คงโผล่มาหรือยังไงก็เดี๋ยวจะเชิญท่านมา จริงๆผมจะจัด วิ่ง โคกหนองนาโมเดลครั้งที่1ของผมแต่สุดท้ายผมยังไม่คิดดีกว่านะผมให้ เพราะมันต้องเตรียมพร้อมหลายๆอย่างนะทั้งหมอทั้งอะไรนะฮะเดี๋ยวคนแก่มาวิ่งแล้วมันช็อกทำไงฮะ เนาะนะครับเอายังไงก็ เดี๋ยวติดตามกันก็แล้วกันครับ <laughs> แหมความคิดสุดยอดนะความคิดนะครับที่โรยจิตไปก่อนนะครับนี่ ฟัง พระอาจารย์สมโพธิเยอะไปหน่อย นะนี่นะฮะมันบรรยากาศที่ช่วงเช้าๆนะฮะท่านผู้ฟังครับ ก็แสงอาทิตย์ก็กำลังโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวโซนที่ปีกว่าๆเดี๋ยวผมจะมาตามหลังก็แล้วกันนะครับ ปีเกือบ2 ปีนะเดี๋ยวผมจะมาโซนทั้งหลังนะครับเพราะผมจะปลูกอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูโซนนี้ก่อน นะแสงอาทิตย์ก็กำลังโผล่ขึ้นมาช่วงนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆของวันที่ วันนี้วันที่ 1ครับวันที่1 ธันวาคมครับ นะฮะนี่ครับ ไม้แดงผมก็ประมาณเม็ดกว่าแล้ว ผมปลูกมาพร้อมกับต้นกล้วยเนี่ยแทรกต้นกล้วยเนี่ย ไม้แดงนี่ฮะไม้แดงครับ ก็เมตรกว่า หรือประมาณ50 เมตรครับ เดี๋ยวผมจะแทรก ต้นอะไรนะที่เขา แล้วก็ต้นยางนาฮะข้างๆครับนี่ ยางนาก็ประมาณ40 30 30 เซนมั้งครับนี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีมะพร้าวอยู่ข้างๆนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนกันครับมันจะเป็นร่องเดินได้ครับ นี่ฮะ เดินได้สบายๆฮะ ผมที่ปลูก ง่ายที่สุดก็คือต้นแคผมปลูกเพาะไว้เพาะเองปลูกเอง ผมเตรียมพร้อมทุกอย่างฮะ ต้นไม้ซื้อไหม ซื้อบางส่วนเท่านั้นเองครับ จะมีพัฒนาชุมชนเพิ่มให้ด้วย นะฮะ อย่างพัฒนาชุมชนก็เอาต้นมะพร้าวมาให้นะนี่นะ นี่โซนนี้ผมจะเดินเลาะๆมาเลยนะครับ ต้นไม้ผมก็เริ่มโตแล้ว ก็ถือว่าแหมมันเหมือนอุโมงค์กันแล้วครับ นี่ก็มีต้นมะพร้าว ก็ ยายแดงก็เอาขายด้วย ดอกก็ไปขายนะฮะพี่สาวครับอันนี้ถามจริงว่าผมทำให้พี่สาวพี่ เป็นที่ของพี่สาวด้วยซ้ำไปฮะ แต่ผมมาทำให้แกนะฮะ ก็ไม่อยากเล่าเรื่องนะฮะเพราะว่ามัน ก็ถือว่าเป็นเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะผมก็มาทำให้พี่สาวนะฮะพี่สาวแกอยู่สองตายายครับ นะฮะ นี่ครับโซน ก็มีตายพลายบ้างโอ้ยกล้วยตายพลายได้ยังไงเนี่ยดูฮะครับ นี่ตายพลายแล้วเนี่ย เพราะว่าผมเคยเอากล้วยของผมครับ ถ้าตายพลายต้องรีบเอาออกเลยนี่ฮะเนี่ยน่าจะติดตายพลายครับ เดี๋ยวต้องเอาออกนะฮะ เดี๋ยวจะให้พี่สาวเนี่ยต้น ดูอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูโซนไหนดีก่อน โซนนู้นเสร็จแล้ววกควันหน้านู้นนะครับก็ประมาณตรงนี้ประมาณ5 ไร่ครับ ก็ กล้วยเนี่ยพี่สาวชอบกล้วยมากเลยปลูกต้นกล้วยในระนาดหมด นะครับ ใกล้นี้ก็จะมีต้นไม้นะฮะแซมกันอยู่ เต็มฮะต้นไม้ก็ประมาณเกือบ ถ้านับดูก็ประมาณเกือบ น่าเกือบพันต้นนะฮะ อยู่ใต้ต้น เดี๋ยวต้องเอามาเพิ่มอีกสักประมาณสัก500 ต้นครับ หลายคนบอกว่าเพิ่มทำไมนะฮะเราก็เผื่อตาเนี่ยดูต้นไม้ ถ้ามันรอดประมาณ ปีหน้ามันก็จะรอดเลยครับ เนี่ย ผมให้ดูนะครับว่ามันเนี่ยดูต้นไม้นะครับ เนี่ย ก็เอารดน้ำอยู่นะครับแต่เดี๋ยวคงจะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาพวก ฟางพวกอะไรมา กลบอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยเมื่อเห็นเมื่อวานพี่สาวเขาบอกว่าเขามาตัดตกแต่ง พวก ตรงนี้ผมเคยเอาฟางมากลบแล้วนะครับฟางตัวนะร่องรอยนะครับปีที่แล้วครับ ฟางครับเนี่ยฟางร่องรอยผมตบเกลมนะแป๊บเดียวประมาณปีนี้ไม่เหลือครับ ไม่เหลือแม้แต่ซากเลยฮะ มันกลายเป็นดินไปหมดแล้วนี่ครับ สวยงามครับ ข้างๆต้นกล้วย ท่านเห็นต้นไม้อยู่นะฮะต้นไม้นี่ครับ ต้นไม้ เนี่ยต้นไม้ผมก็ใส่ เนี่ยดูสวยงามครับ ทำไปเถอะครับหลายๆท่านเนี่ยดูต้นไม้ผมฮะ แซมไปนี่น่าจะเป็นยางนาฮะ ผมเสียวถ้าเขารดน้ำก็มันก็จะรอดนะฮะแต่ถ้าไม่รดน้ำก็จะตายนะ แต่ที่ต้น เนี่ยฮะ ให้ดูดูโอ้โหเมื่อคืนผมมาเดินเล่นครับ <coughs> มานอนเนี้ยเมื่อคืนฮะพอดี พี่สาวเขาจะขึ้นบ้านเขาจะอะไรนะขึ้น เอาเสาลงหลุม เนี่ยข้างๆครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็สระหนึ่งอีกสระหนึ่งนี่สระ ใหญ่สระแรกฮะตรงนี้ก็ลึกเหมือนกันนะให้ดูก่อนนะครับ นี่ฮะ ต้นกล้วยนะ กล้วยน่าออกลูกแล้วฝั่งด้านนู้นนะครับ <coughs> น้ำมันเต็มนะแล้วก็น้ำมันล้นแล้วฮะเนี่ยครับ แต่ดีอย่างหนึ่งคือของผมมัน มีไส้เดือนแล้ว <laughs> ไส้เดือน โอ้ ไส้เดือนผู้ สร้างโลก ของผมก็จะเป็น แนวอินทรีย์ไหมคงไม่เต็มร้อยครับ เพราะว่าดินของผมมันบางครั้งผมก็ต้องปรุง ตามด้วย คลุกเสร็จปุ๊บผมก็เอาดินธรรมดาแล้วก็ อย่างต้นไม้ผมก็ต้องเสริม ปุ๋ย เคมีเพิ่มฮะผมบ้านไอผมบอกว่าของผมก็ไม่อินทรีย์ 100% ฮะ ถามว่าเคมี มันเกิดจากอะไรอย่างหลายท่านเขาว่าน้ำคืออะไร ก็ออกซิเจนบวกกับอะไรนะ HO2 ครับ มันก็เป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้วถ้าเป็นน้ำนะครับ ถ้าเราคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ ถ้าเราคิดเหมือนวิทยาศาสตร์นะครับ มันมีผลมีเหตุมีผลนะครับคุณไม่ต้องคิดหรอกครับแต่ คุณอย่าไปใช้พวกสารเคมีที่เป็นพิษ แต่ถ้าเป็นพวกเป็นพิษแต่คุณก็ต้องรู้ว่าวันที่ใช้ มันใช้แล้ว ระยะเวลาปลอดภัยมันเป็นยังไงเนาะเอางี้แล้วท่านผู้ฟังครับ หรือท่านผู้ชมหลายๆท่านครับ มันอยู่ที่เรานะครับ เราจะกินอะไรอย่างต้นไม้เนี่ย ถ้าเราปลูกให้โต ถ้าไม่มีปุ๋ยเคมีเลยอย่างที่เนี้ยมัน ผมเพิ่งทำใหม่ ผมก็ใส่มันมั่งนะแล้วก็เอา ทุกอย่างมาคลุมนะมันก็จะสวยดูครับนะฮะ หลายๆคนติด แต่อย่าติดจนเกินไปนะฮะมันจะเสียเงินนะ เนี่ยต้นไม้ก็เริ่มโตแล้วนี่ต้นอรางครับประมาณเม็ดหนึ่งแหละ แต่ต้นสักเนี่ยแถวนี้ดูอะโซนเนี้ย กล้วยผมดูอะ ใบหายมาเลย <laughs> แต่โซนนี้ก็สวยนะฮะดูฮะ นี่ฮะ นี่ฮะโห ก็ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะ เอาฟางมากลบ เดี๋ยวเขารดน้ำฮะดูต้นไม้โตแล้วครับเริ่มโตแล้วครับเนี่ยประมาณ 6-7 เดือนดูครับ เนี่ยต้นไม้เริ่มโตนี่ตรงเนี้ยดูสิท่านผู้ชมฮะนี่ต้นไม้ครับ เนี่ย ตอนนี้แถวนี้ผมจะโซนทำเป็นโซนป่าเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาผลไม้มาเพิ่ม ก็เดี๋ยวจะเอาทุเรียนมาลงมาปลูกที่มันจะเป็นไหมครับเนี่ยนะฮะโซนเนี้ย นี่ครับ ตอนนี้สระที่สองครับ สระแรกที่ผมว่าสระใหญ่นี่สระที่สองครับหนูสระโซนนู้นเนี่ย สวยนะ เดี๋ยวผมจะดูทุกสวนเลยครับ ดูต้น แต่ โซนเนี้ยนะครับกล้วยก็ออกแล้วครับออกลูกแล้วประมาณ 7-8 เดือนก็เริ่มออกลูก พอกล้วยบางต้นมันผมเอามาต้น ใหญ่ๆมาปลูกมันก็เลยอาจจะประมาณก็เลยออกลูกดูต้นสักครับ ต้นสักตัวนี้มันมี ต้นสักนี้ประมาณเกือบ โอ้ต้นสักเนี้ยประมาณ น่าจะ เกือบ10 เมตรเนี่ย นี่ฮะดูต้นไม้ ใส่เต็มนะครับ ใต้ต้น กล้วยประมาณ4ต้นครับ มันก็เกิดกับทุกต้นนะเนี่ย1 1 1 2 3ทางนู้นแล้วก็4นี่ ก็เป็นทุกต้นนะ เนี่ยดู ตอนนี้โตเร็วดีจริง นี่จะเป็น ต้นพยุงไหหลำครับนี่ครับ โตเร็วครับ ผมเอามา 3-4 ต้นก็เป็นทุกต้นนะพยุงไหหลำครับ เดี๋ยวมีสระอีกสระหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับดูต้นไม้ โตต้นกล้วยต้นหนึ่งต้นไม้ข้างๆ1 2 3 4ครับ ขออภัยฮะ นี่ฮะ มะละกอ ต้นสัก มะละกอผมไว้หลายต้นอยู่นะผมก็พยายามตัดอยู่นะแต่งอยู่ก็พยายามให้เหลือประมาณ2ต้น3ต้นนะครับ นี่ โซนเนี้ย สวยงามครับ อยากให้ท่านดูฮะบรรยากาศนะฮะผมพยายามที่เดินให้เร็วที่สุดนะครับ ตรงนู้นบ้านครับกระท่อมกระท่อม เนี่ยฮะ มะละกอครับ มะละกอมะเขือ มะละกอนี่ฮะเนี่ยกล้วยก็โห ผมแต่งเนี่ยแถวๆนี้ผมแต่งหมดแล้วก็เหลือประมาณ2ต้น3ต้น เอาต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนี่ฮะ แล้วก็ ทางนู้นตะไคร้ แถวนี้ผมปลูก มีทั้งกระเจียว เจียวเนี่ยมันตายแล้วเริ่มตายแล้ว เดี๋ยวถ้าช่วงหน้านั้นก็คงจะงามครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวไปนะฮะ ที่ผมบอกว่าโซนสระที่2นะครับแล้วก็สระที่3เป็นอันนี้คลองไส้ไก่นะฮะ ล้อมรอบ มันจะตีลังกาไหมเนี่ยฮะ นี่ครับ เนี่ยโซนตรงเนี้ย สวยครับ สวยสวย นะฮะ ผมดวงดีหน่อยคือให้พี่สาวแกลุยให้ ผมก็วางแผนจะปลูกต้นอะไรต้นอะไรนะฮะเดี๋ยวเอามาเพิ่มมาอีก เนี่ยฟางเริ่มมาครับ พี่สาวเริ่มมาแล้ว ฟางเขาก็เอามาจากขนจากนาฝั่งโน้นบ้างครับ นะฮะเดี๋ยวก็จะขน มาให้เต็มแล้วรดน้ำครับฟางนี้เริ่มมาแล้วพี่สาวเอามาแล้ว นี่ครับ ใส่ให้งวดก่อนก็ใส่เต็มเลยนะครับ <coughs> นี่ครับ ฟางเริ่มมา พี่สาวช่วยเต็มที่ฮะ อยู่สองตายายฮะทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะก็ลุยกัน มีเท่าไหร่ก็ไปขายกันผมไม่ได้สนแล้วฮะก็ เน้น รักธรรมชาติฮะกล้วยดูฮะเริ่มออกลูกแล้วนี่ครับ นี่ เป็นผลไม้ที่หลายคนครับคนกล้วยข้างนู้นก็จะมีต้น ต้น เงาะแต่ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่าฮะ แต่ผมขุดแล้วก็เอาปุ๋ยออกมาลง ถ้ามันเป็นก็ถือว่า เนี่ย ฝั่งนั้นเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้คุมรถเท่าไหร่ฮะเขาก็เอาดินที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มากลบให้เราเนี่ยฮะก็ปรุงยากหน่อยหนึ่งแต่ก็โอเคครับ ไม่ว่ากันฮะ นี่ครับ ผมบอกเขาอยู่นะแต่เขาไม่ จัดการให้ผม <laughs> แต่บางส่วนก็ดีฮะ แต่บางส่วนก็เจอดินไม่ดีเหมือนกันครับดูครับ ทำให้ปลูกอย่างต้นไม้บางต้นไม้มันก็ พยายามปรุงมันนะครับ ก็พี่สาวก็เอาดินในนามาผสมแล้วก็ค่อยมาปลูกนะครับแต่กล้วยผมเป็นทุกต้น นะครับ งามทุกต้นครับ นี่ฮะ โอ้16 นาทีละนะฮะ ผมเดินผมพยายามที่เดินให้เร็วที่สุดนะฮะ <coughs> ขออภัยฮะตัวนี้ไม่สบายเมื่อคืนมันมีฝนปล่อยๆแล้วอากาศลมก็มาครับพฤศจิกายน ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ทั้งหมดเลย ที่ผมเดินมาก่อนนะครับเดินมาเลาะตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ ล้อมรอบ ตรงนี้ก็จะเป็นนาครับนาตอนนี้พี่สาวมาปลูกเผือกปลูกมันไว้แล้ว นะฮะเดี๋ยวนี่ฮะก็จะมีป้ายเล็กน้อยทำเองครับป้ายครับ นี่ฮะทำเองฮะ ตามรอยพ่อโคกหนองนา DJ Model ครับ หน่วยนี้ก็ของ ก็มีกรมพัฒนาที่ดินนะฮะมูลที่กสิกรรมธรรมชาติ นะฮะ ก็ อบรมกันนะครับ ผมเป็น กสิกรรมธรรมชาตินะครับน้องๆนะครับ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาอบรมที่พัฒนาชุมชนนะฮะ เป็นรุ่นแรกครับรุ่นที่1ครับแต่ผมตั้งใจที่จะทำแล้วผมก็เลยลุยครับดูโซนตรงนี้ครับ ผมอยากให้หลายๆคนนะครับปลูก ที่อยากให้ปลูกคือปลูกต้นแค่ไว้ก่อนนะฮะแล้วก็แซมด้วยต้นอื่น คุณจะมองเห็น ว่า ความงอกงามของต้นไม้มันจะเร็วมากครับดูต้นแคของผมครับ ไม่ถึงปีนะ มันจะมีดอกมีอะไรให้ดูให้ชมครับ ทำให้หลายคนทำแล้วมันชื่นใจฮะ นี่ดูสิครับ มะละกอครับมะละกอดู มะละกอตะไคร้ขิงข่า นี่ฮะ โอ้ลูกเต็มฮะเนี่ย ต้นไม้เริ่มโตแล้ว ผมกะตรงนี้จะเป็นโซน สวยงามฮะเอารถเข้ามาได้จอดนะครับเดี๋ยวปีใหม่เนี่ยคงจะมี น้องๆจากพัทยานะฮะ น้องเขยนะฮะว่ากันไปนะแล้วก็ใครจะมาเที่ยวก็ ปีใหม่เนี่ยคงจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะฮะครอบครัวนะ ตกปลาปลาก็เลี้ยงมาเยอะเหมือนกันครับ นี่ฮะ นี่เป็นบ้าน เป็นที่พักครับ ถามว่าจะทำห้องข้างบนไหมไม่ครับ ตอนแรกว่าจะทำก็ไม่ทำดีกว่าฮะถ้าจะนอนก็เป็นที่พัก ให้ดูครับนี่ฮะ แบบสบายๆครับ นี่ขึ้นบันไดสวยนะ ที่ต้นไม้อย่างงาม หมดไป 40,000-50,000 บาทนะทั้งหมดนะ เป็นไม้เก่าด้วยนะนี่ฮะ มองจากบน นี่ ที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่มองจากข้างบนนะครับ ก็จะเห็นสระ นี่ ล้อมรอบ นี่ นะให้ดูไปเรื่อยๆครับ นี่ต้นอะไรต้น ทำอะไรทำฝ้ายครับต้นฝ้ายครับ ฝ้ายสีม่วงครับ <coughs> นี่ไง แล้วก็สระอันนี้ก็สระอีกสระหนึ่งนะครับ 1 2 3 3สระ นี่ลึกกันครับประมาณเกือบ 7-8 เมตร เรามาดูโซนใกล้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 บ้านโอ้ปลา เนี่ยนี่ถัง พัฒนาชุมชนนะผมทำเป็นปุ๋ยน้ำมาเนี่ยนี่ครับโอ้โซนเนี้ยสวยครับ เนี่ย สวยงามครับ กล้วยขึ้น ต้น ทางนู้น ผมไม่ได้เดินนะฝั่งนู้นนะฮะเรื่องนี้คือ ที่ทำไว้ตอนแรกว่าจะเอาผลไม้มาปลูก ทำไมปลูกก็เลยปลูกเอานั้นไปก่อน ปลูกมันครับ ดงมันนะ นะครับให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ตอนที่เข้ามาก็จะเจออย่างเงี้ยครับ ถ้าฝั่งนั้นนู้นจะอ้อมไปทางนู้นนะตรงนี้ก็จะ นี่ ฝั่งกล้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นยางนามะพร้าว พริก ใส่ไปเลยฮะ มีไก่ก็มีครับไก่ฝั่ง <laughs> ไก่มีไก่ดำ นี่ดู <coughs> นี่ถึงแล้วครับ ไก่ดำ ส่วนตรงนี้พวกที่ผมปลูกข้าวไว้ครับ โคโนตอริ ข้าวญี่ปุ่นครับนี่ครับ ญี่ปุ่น ถังอย่างดี โคโนตาริ ข้าวญี่ปุ่นครับเนี่ย นะครับ แค่นี้นะครับก็โซนนู้น ที่ปีกว่าถึงปลูกก็มันก็จะงามนะ อยากดูต่อไหมครับ ติดตามตอนต่อไปเพราะมันเยอะแล้วนะครับ22นาทีเดี๋ยวผมจะโซนนู้นผมจะ ถ่ายไว้ประมาณสัก5นาทีแต่โซนนี้ก็ประมาณ20นาทีขอบคุณครับ ที่ติดตามชมกับโคกหนองนา DJ Model ครับ บ้านราง ตำบลนรุ่ง อำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ทำวันที่17มีนาเป็นวันเกิดของอาจารย์ยักษ์พอดีเลยนะครับ ก็แรงบันดาลใจก็อาจารย์ยักษ์นี่แหละนะครับ ส่วนถามว่า อาจารย์หลายคนก็มีอาจารย์ทองธรรมดาอาจารย์กมลอย่างเงี้ยผมก็เอาสูตรของท่านมาเล็กๆน้อยๆผสมผสาน อย่าไปใช้สูตรเดียวนะครับ สูตรเดียวบางครั้งอาจจะเละถ้าหลายหลายสูตรมารวมกันว่าตัวไหนดีที่สุดของอาจารย์ก็เอามาผสมกัน นะฮะรับประกันว่า ทำให้คุณ ได้เรียนรู้นะครับการเกษตรเหมือนวิทยาศาสตร์นะครับ ลองทำลองผิดลองถูกแต่ถ้าไปดูอาจารย์หลายๆท่านไม่ต้องลองผิดลองถูกคือลองถูกไปเลยครับ มันจะดีนะครับ แค่นี้แหละเนาะนะครับ ลงมือทำคือคำตอบนะครับ ทำให้มันถูกนะครับรับประกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ